บ้านสุราษฎร์ธานี อรอุมา สิทธิรักษ์ ตัดพ้อชีวิต ถูกปลด จำใจควักเงินแสนรักษาตัวเอง เปิดบ้านอรอุมา สิทธิรักษ์ ขี่ซาเล้งขนผลไม้ ตัดพ้อชีวิตหลังถูกปลด อรอุมา สิทธิรักษ์ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โพสต์ถึงชีวิตม้าแข่ง ตอนเราแข่งไม่ได้โดนปลดทันที ต้องรักษาตัวเอง พอหาคอกใหม่ได้กลับโดนว่าไปเรื่อย ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ หลังเห็นโพสต์ใน Facebook ของอรอุมา สิทธิรักษ์ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยวัย 36 ปี หนึ่งใน 7 เซียนวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่ปัจจุบันได้หวนสู่ศึกไทยแลนด์ลีก โดยการเข้าร่วมทีมสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า ชีวิตม้าแข่งดังนี้ อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่อยากให้อ่านกันค่ะ ชีวิตม้าแข่ง ตอนอยู่กับคุณเราเต็มที่ทุกอย่าง เราวิ่งสุดแรงเกิด เราใส่ให้หมด เราทำผลงานให้เกินคุ้มค่าจ้าง ตอนเราแข่งไม่ได้ เราโดนปลดออกจากคอกม้าทันที เรารักษาเอง ทุนตัวเอง กระนั้นเราก็ไม่เคยเอาคุณไปนินทาว่าเรา เราอยู่ในวงการม้าแข่งมาทั้งชีวิต เรารู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร พอเราหาคอกม้าได้ใหม่ มันไม่ยุติธรรม ถ้าเราโดนกระแนะกระแหนโดนว่าไปเรื่อย เสมือนเป็นความผิดตัวเอง เราเป็นแค่ม้าแก่ที่เหลือเวลาลงสนามอยู่น้อยนิด ไม่เห็นแก่เราก็เห็นแก่ผลงานที่เราทิ้งไว้ให้บ้างก็ยังดี รักนะคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับอรอุมากันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ